ตังบรูธมังครัง วิปจิ และท่านประธานในพิธีนะครับจะได้เปิดกรวยถวายสักการะครับ ท่านได้น้อมพนมมือขึ้นครับ ครับลำดับต่อไปครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติ ตังสรณังคัจฉา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุมิชาจา ราเม รยะ
ฐานาเวรมณี
ตติยัมปิสัง สรณัง ตุวาทาภิโล ปิตมะ
ในวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากนะครับผู้แทนหน่วยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยความจงรักภักดีนะครับ ครับวันนี้นะครับ
รัง เอวะเมวะอิโตทินัง
ภวะ
อภิวา
วา ทนาสี ลิส พุทธัสสะ เน
เขามี ยิ้มทุกวันน่ะมันจะแก่ได้ไงนะ ไม่ยิ้มทุกวันยิ้มทั้งวันทุกวัน